สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขบนของแม่กทมเด้อค่ะ เลขล่างน้ำเชียร์ปล่อยออกไปแล้วเด้อค่ะ เลขล่างอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่กทมเลขล่างค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปนี้เพิ่นจะเปลี่ยนบ่ค่ะ หรือว่าเพิ่นสิเพิ่มบ่ หรือจะให้ตัวเดียวโคโลค่ะท่านผู้ชม ล่างค่ะ บนคือกันค่ะ คลิปนี้สิเป็นบนค่ะ แม่เพิ่นจะมาย้ำให้ค่ะ บน เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่กทม ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ เอฟซีแต่ละท่านเพิ่นก็เดินทางเนาะค่ะท่านผู้ชม กลับมาบ้านหลายคนแล้ว นำหมู่บ้านน้ำเชียร์ก็ฮอดหม่องฮอดที่หลายท่านแล้วค่ะท่านผู้ชม หลายคนแล้วค่ะ ลูกหลานก็มาฮอดเฮือนคือกันของน้ำเชียร์ค่ะ เอา จั่งใดก็ไปกลับก็ให้ปลอดภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภพร้อมค่ะ คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขแม่กทม ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ ขอบคุณแม่เด้อค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า หวัดดี หวัดดีสวัสดีตอนเช้า
ค่ะ ดีปีใหม่ใกล้แล้วดิแม่
จ้า ใกล้ละปีใหม่
ค่ะ
ลาภใหม่ๆ ก้อนใหญ่กว่าเก่า เข้ามาหาน้ำเชียร์กับครอบครัวเด้อ และ สาธุ เอฟซีทุกคนที่ติดตามช่องนี้
ค่ะ
ค่ะ บนละเด้อเทื่อนี่
บนเนาะแม่ ล่างยังเหมือนเดิมบ่แม่
เหมือนเดิมบ่เปลี่ยน เป็นคนใจเดียวรักเดียวจ้ะ
<laughs>
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าหากวางไปแล้วก็คือวางไป
ค่ะ
เราจะไม่เปลี่ยนนะ ถึงจะเข้าไม่เข้าเราก็ไม่ว่า เอฟซีก็ต้องเข้าใจ เพราะเราก็มองของเราแล้วว่ามันมาแบบนี้เนาะ ให้เว้าไทยเด้อ เว้าไทยจังคล่อง เว้าลาว อื้อ อืออะ อืออะ
ค่ะ
คนมันอยู่ไทยดนเว้ยเนาะ
ค่ะ แม่ใส่ไทย หนูขออนุญาตใส่อีสานเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บนเนาะ
บนค่ะแม่
เข้าโชคเข้าลาภ
ค่ะ
หลักร้อยแม่วางที่ 8 กับ 2
หลักร้อย 8 กับ 2 ค่ะ
ทีนี้แม่ฟันตัวเดียวคือ 7 นะ
บนวิ่ง 7 เนาะแม่
จ้า แม่มักแฮง คันสิเอา 8 วิ่งนำก็ได้
7 ค่ะ
เพราะว่ามันมาคนวิ่งนี่มันบ่จำเป็นอยู่แล้วหลักร้อยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่า 7 นี่แม่เน้นเลย กับ 8 นี่ก็เน้น เพราะว่ามันอยู่ในอัน มันแรง มันแรงนะ มันแฮง
เน้น 7 รอง 8 เลขวิ่งเนาะแม่
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ
เอาแค่นี้สาม เอาคู่เนาะ
ค่ะ
07
07
ตัวนี้แม่ให้ล่างก็จริง แต่แม่ให้บนด้วยนะ เอฟซีต้องเข้าใจเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าหยัง มันเน้นได้ทั้งสองช่อย ทั้งล่างทั้งบน แต่ว่ามองแล้วมันมาแฮงทั้งบนนะ
ค่ะ
ก็เลยอันอยากเตือนนำ แล้วก็อยากให้คู่นี้แม่ฮักเด้อเทื่อนี่ 07 ตัวนี้
07 ค่ะ
และ 97
97
สองคู่แค่นี้ล่ะ
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
ให้แค่นี้
ค่ะ
เราแม่ก็ฟันหลักร้อยก็คือ 807
807
897
897
และอย่าลืมเอา 207 ตัวเนี้ย อย่าลืม เพราะว่าแม่ดูย้อนหลังมันเป็นหลักร้อยคู่กับ 207 ออกมีออก
ค่ะ
นี่แหละแม่ก็ให้แค่นี้ละ ขอให้โชคดีทุกๆ คน
ค่ะ
ปีใหม่ปีนี้ ปีหน้า 68 69 ตลอดปีและตลอดไปทุกๆ คนมีโชคมีลาภเด้อ
ค่ะ
คนที่บ่เคยถืกก็ถืกเด้องวดนี้ล่ะ แม่ กทม. รับรองเปี้ยง
ค่ะ
เปรี้ยง สามตัวตรงบนสองตัวล่าง
ค่ะ อย่าเผลออย่าพลาดเลขล่างแม่เด้อค่ะท่านผู้ชม
อย่าพลาดเด็ดขาด เป็นเลขที่ว่าบ่อยู่ในสายตา แต่ว่ามันจะอยู่ในสายลาภลอย
โอ้ แม่
เจ้าก็ลงคบออกเด้แม่นี่
ค่ะ
นักกลอนนักเว้าตัวนาง
ป้า ค่ะท่านผู้ชม
ไอ้ว่าเป็นคนมักเว้าม่วน บัดยามมันสังสรรค์นะ
ค่ะ
แต่คันอยู่เงียบก็บ่ค่อยเท่าใด
ค่ะ
มีหยังสิถามบ่
ค่ะ เอา อวยพรให้ทางช่องกับอัน FC แน่แม่ ค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะ
จ้า
ท่านผู้ชม
วันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไปเด้อ
ค่ะ
ช่องน้ำเชียร์ เก้าน้ำเชียร์ด้วย แล้วก็ FC ที่ติดตามช่องน้ำเชียร์ทุกๆ ท่านนะคะ
ค่ะ เซียนพร้อมแม่แม่
ฮะ
เซียนอาจารย์พร้อมค่ะ
<laughs> ทุกอาจารย์
<laughs>
ทุกอาจารย์ รุ่งแน่แฮงแต่คัก เจ้าความหล่อเกิดขึ้นแน่นอน ปีใหม่นี้ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนเด้อ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง นี่คือลาภอันก้อนใหญ่ คือร่างกายเราแข็งแรง สมองก็ปลอดโปร่ง
ค่ะ
เงินทองก็เข้ามา เพราะเราคิดดีทำดีในปีใหม่นี้ ขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อ
ค่ะ
น้ำเชียร์ทั้งเก้าน้ำเชียร์ แล้วก็ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ จากแม่ กทม. ฮักด้วยใจจริงและให้ด้วยใจจริง โอเคจ้าขอให้โชคดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่ กทม. เนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นให้แต่ต่องวดก็คือเลขล่างวิ่ง 0 รอง 5 เด้อค่ะ วิ่ง 0 รอง 5 สองตัวล่าง เพิ่นให้ก็คือ 07 57 58 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นว่าพิเศษบนล่างให้แน่ 19 กับ 99 ค่ะ 19 กับ 99 ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปล่อยไปแล้ว น้ำเชียร์มาทวนให้เบิ่งเด้อค่ะ เอาเลขบนนะคะ เลขบนค่ะ แม่เพิ่นให้หลักร้อย 8 กับ 2 วิ่งบน 7 รอง 8 ค่ะ เพิ่นก็เน้น 7 เด้อค่ะท่านผู้ชม 07 มีทั้งบนทั้งล่างตัวนี้เนาะ
ครับ
97 ค่ะ สามตัวบน 807 897 207 ค่ะท่านผู้ชม สองคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
07 บนล่าง
07 บนล่างเลย แม่เพิ่นตาม 07 มาหลายงวดแล้วดิค่ะ กับพ่อท่อนี่ล่ะค่ะ ถ้าน้ำเชียร์จำบ่ผิดนะคะ แม่ออยนี่สิเป็น 7997 เนาะ
ครับ
ค่ะ แม่ออย 19 91 97 79 แม่ออย แต่ว่างวดนี้แม่ออย เดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้เด้อค่ะ แม่เพิ่นเพิ่งมาเด้อค่ะ เพิ่งมาค่ะ เอา คลิปต่อไปน้ำเชียร์จะมาย้ำแนวทางของอาจารย์ขอนแก่นให้เด้อค่ะ เดี๋ยวอาจารย์โคราชน้ำเชียร์จะไปถามอาจารย์ เดี๋ยวนี้เพิ่นเดินทางอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้ว เลขบนสองคู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ เลขล่างเพิ่น 83 คู่เดียวเนาะค่ะ น้ำเชียร์ก็ยังบ่ลืมค่ะ ให้คู่เดียวได้บ่ค่ะ เพิ่นว่า เข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม แค่ออกตัวกลับซื่อๆ ค่ะ อันนี้เลขบนให้สองคู่เด้อค่ะ ให้สองคู่ค่ะ เอา มักเฮาก็จะค่อยจัดนะแม่เด้อค่ะ อย่าเผลออย่าพลาดเลขล่างเพิ่นเด้อค่ะ เลขล่างเพิ่นนี่หลุดยากอยู่ค่ะ ก็บ่แม่นว่าสิบ่หลุดค่ะ เข้าดีกว่าหลุดค่ะ อย่างน้อยมันก็เข้าหลายกว่าหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามักก็จะค่อยจัดค่ะ เพราะว่าเอฟซีของน้ำเชียร์แต่ละท่านเพิ่นก็มาเบิ่งหลายที่มาเนาะค่ะ เอามาใส่กันค่ะท่านผู้ชมค่ะ พักหลังมานี่เลขใกล้จะออกแล้ว รู้สึกว่า 7 ดังเด้อค่ะท่านผู้ชม 7 จะมาดังค่ะ <laughs> ค่ะ เอาจังใดก็ขอให้พี่น้องเอฟซีของน้ำเชียร์เก้ามาเชียร์โชคดีค่ะ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ